รู้หรือไม่ว่าในประเทศไทยที่แดดร้อนตลอดทั้งปีและอาหารรสจัดจ้าน มะพร้าวสดๆ สักแก้วก็ช่วยชีวิตร่างกายที่เหนื่อยล้าได้ภายในไม่กี่อึก ยินดีต้อนรับสู่ Active Health ที่เราจะพาคุณไปสำรวจเคล็ดลับสุขภาพจากธรรมชาติจากดินแดนแห่งเจดีย์ทอง วันนี้เรามาเรียนรู้เกี่ยวกับน้ำมะพร้าว เครื่องดื่มที่คุ้นเคยกันดีว่าเป็นน้ำมหัศจรรย์ เกลือแร่จากธรรมชาติ อุดมไปด้วยสารอาหารมากมาย ตั้งแต่โพแทสเซียม แมกนีเซียม ไปจนถึงสารต้านอนุมูลอิสระ แต่น้ำมะพร้าวเหมาะกับทุกคนหรือไม่ เราจะพาไปสำรวจประโยชน์อันน่าทึ่ง เหตุใดจึงสำคัญต่อวิถีชีวิตที่เร่งรีบของคนไทย และวิธีการใช้อย่างถูกต้องเพื่อสุขภาพที่ดี โดยที่ไม่ลืมข้อควรระวังเพื่อหลีกเลี่ยงความเสี่ยง คุณเคยดื่มน้ำมะพร้าวหลังจากเหน็ดเหนื่อยจากตลาดน้ำมาทั้งวันหรือไม่ มาแชร์กันในคอมเมนต์
ตอนนี้ลองมาทำความรู้จักกับน้ำมะพร้าวกันให้มากขึ้น เครื่องดื่มที่คุ้นเคยราวกับความลับเหนือธรรมชาติที่คนไทยดื่มกันมาหลายชั่วอายุคน ตั้งแต่ตลาดน้ำอยุธยาไปจนถึงชายหาดภูเก็ต น้ำมะพร้าวเป็นของเหลวใสๆ หวานเล็กน้อยที่ได้จากมะพร้าวอ่อนสีเขียว ไม่ใช่กะทิข้นๆที่ใช้ในแกงหรือสมูทตี้ น้ำมะพร้าวอุดมไปด้วยสารอาหารจากธรรมชาติ ได้แก่ โพแทสเซียมมากกว่ากล้วยสุก ช่วยปรับสมดุลอิเล็กโทรไลต์ แมกนีเซียมช่วยผ่อนคลายกล้ามเนื้อหลังจากทำงานหนักมาทั้งวัน โซเดียมธรรมชาติช่วยชดเชยเหงื่อ และสารต้านอนุมูลอิสระประสิทธิภาพสูงอย่างไซโตไคนิน ซึ่งงานวิจัยของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยในกรุงเทพ แสดงให้เห็นว่าช่วยให้เซลล์ผิวเจริญเติบโตอย่างแข็งแรง ต่อสู้กับสัญญาณของริ้วรอยก่อนวัย นอกจากนี้กรดลอริกในน้ำมะพร้าวยังถูกเปลี่ยนเป็นโมโนลอริน ซึ่งเป็นสารต้านแบคทีเรียตามธรรมชาติ ช่วยเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกัน โดยไม่จำเป็นต้องใช้สารเคมีเสริม ลองนึกภาพดูสิว่ามะพร้าวสดเพียงลูกเดียวมีน้ำบริสุทธิ์สูงถึง 95% พร้อมด้วยวิตามินซี วิตามินบีรวม และแร่ธาตุรอง เช่น สังกะสี และธาตุเหล็ก ซึ่งทั้งหมดนี้ล้วนเป็นยาวิเศษจากต้นมะพร้าวอันเลื่องชื่อในดินแดนพระเจดีย์ทอง
ทำไมน้ำมะพร้าวจึงมีความสำคัญ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในวิถีชีวิตที่เร่งรีบ และสภาพอากาศร้อนชื้นของประเทศไทย เพราะมันช่วยแก้ปัญหาอาการขาดน้ำในแต่ละวันได้ เช่น เหงื่อออกเหมือนฝนหลังเลิกงานที่ตลาดนัดจตุจักร หรือตอนเล่นมวยไทยกลางแดดจ้า ร่างกายจะเกิดอาการอ่อนเพลีย เป็นตะคริว หรือแม้กระทั่งหมดแรงได้ง่าย โดยเฉพาะในสภาพอากาศร้อนชื้นที่ความชื้นสูง ทำให้ร่างกายสูญเสียน้ำเร็วขึ้นกว่าเดิม เพราะการวิจัยของธัญปุระภูเก็ตในปี 2568 แสดงให้เห็นว่าน้ำมะพร้าวเป็นแหล่งน้ำตามธรรมชาติที่ดีเยี่ยม ช่วยปรับสมดุลอิเล็กโทรไลต์ได้อย่างรวดเร็ว โดยไม่ต้องใช้เครื่องดื่มสำหรับนักกีฬาที่มีสารเคมี น้ำมะพร้าวช่วยเติมเต็มโพแทสเซียม แมกนีเซียม และโซเดียมตามธรรมชาติ ให้ความสดชื่นทันที ช่วยให้คุณรู้สึกเกิดใหม่ หลังจากวันอันยาวนาน โดยไม่ต้องกังวลเรื่องน้ำหนักขึ้นจากเครื่องดื่มที่เติมความหวานเทียม ซึ่งเป็นเคล็ดลับที่มีประโยชน์ที่นักกีฬาไทยหลายคนใช้เพื่อรักษาประสิทธิภาพที่ยอดเยี่ยม
ตามรายงานจากสถาบันโภชนาการแห่งชาติ National Institute of Nutrition แห่งประเทศไทยที่ปรับปรุงใหม่ในเดือนมกราคม พุทธศักราช 2568 นอกจากนี้น้ำมะพร้าวยังช่วยย่อยอาหารหลังอาหารรสจัด ลดอาการท้องอืด และเป็นยาระบายอ่อนๆ โดยให้เอนไซม์ธรรมชาติและไฟเบอร์ที่ละลายน้ำได้ ช่วยให้ลำไส้ทำงานได้อย่างราบรื่นมากขึ้น แก้ปัญหาความผิดปกติของระบบย่อยอาหารที่พบได้บ่อยในดินแดนแห่งอาหารริมทางที่มีชีวิตชีวาแห่งนี้
โดยจากการศึกษาในปี พุทธศักราช 2568 ของ Medical News Today ได้เน้นย้ำว่าน้ำมะพร้าวเป็นตัวเลือกที่ดีต่อสุขภาพสำหรับการสร้างสมดุลของจุลินทรีย์ในลำไส้ สำหรับผิว ไซโตไคนินและกรดลอริกช่วยลดเลือนริ้วรอย ให้ความชุ่มชื้นจากภายใน ด้วยค่า pH ใกล้เคียงกับผิวมนุษย์ แก้ปัญหาผิวแห้งกร้านหมองคล้ำที่เกิดจากแสงแดดและลมร้อน ซึ่งเป็นเคล็ดลับที่ดาราไทยอย่างณเดชน์ คูกิมิยะ หรือเบลล่า รานี มักใช้เพื่อรักษาความเปล่งปลั่งสดใส ตามแหล่งข้อมูลด้านสุขภาพในท้องถิ่นอย่าง K-Fresh Coconut ช่วยให้คุณรู้สึกมั่นใจมากขึ้นท่ามกลางความเร่งรีบและวุ่นวายของกรุงเทพหรือภูเก็ต ที่สำคัญกว่านั้น ยังช่วยเสริมสร้างระบบหัวใจและหลอดเลือดด้วยการเพิ่มระดับคอเลสเตอรอลชนิดดี HDL ลดความเสี่ยงของความดันโลหิตสูง ซึ่งเป็นปัญหาที่พบบ่อยในผู้สูงอายุชาวไทยจากการรับประทานอาหารรสเค็ม และความเครียดจากเมืองใหญ่ โดยกรดลอริกจะเปลี่ยนเป็นโมโนลอริน Monolaurin ซึ่งเป็นสารต้านแบคทีเรีย ช่วยต้านการอักเสบ และปกป้องหลอดเลือดแดง
จากข้อมูลล่าสุดจากโรงพยาบาลสหยาตรีในเดือนเมษายน พุทธศักราช 2568 พบว่าน้ำมะพร้าวช่วยลดความดันโลหิตซิสโตลิกในฤดูร้อนได้อย่างมีประสิทธิภาพ และในช่วงเวลาที่เหนื่อยล้าหลังจากเจ็บป่วยเล็กน้อยหรือหลังเทศกาลสงกรานต์ น้ำมะพร้าวเป็นแหล่งพลังงานจากธรรมชาติที่อุดมไปด้วยวิตามินซีและสารต้านอนุมูลอิสระ ช่วยให้ฟื้นตัวได้เร็ว เสริมสร้างภูมิคุ้มกันโดยไม่ก่อให้เกิดอันตราย และทำให้ร่างกายเย็นลงตามศาสตร์การแพทย์อายุรเวทแบบดั้งเดิมที่ใช้ในประเทศไทย ลดความเครียดและส่งเสริมการลดน้ำหนักด้วยการเร่งการเผาผลาญ
ตามการวิจัยจาก Food Talks เมื่อเดือนมิถุนายน 2568 กล่าวโดยสรุปคือ ไม่ใช่แค่เครื่องดื่ม แต่เป็นวิธีที่เราเชื่อมโยงกับประเพณีต้นมะพร้าวอันโด่งดังของประเทศวัดทอง นำความสมดุลและความสุขของการมีชีวิตที่มีสุขภาพดีท่ามกลางความเร่งรีบของชีวิต ทำให้คุณรู้สึกพิเศษ เมื่อได้ใช้ เช่น ชาวนาในภาคใต้ของประเทศไทยใช้น้ำมะพร้าวเพื่อรักษาความอดทนภายใต้แสงแดดที่ร้อนระอุหรือ นักกีฬามวยไทยที่มีชื่อเสียงอย่างบัวขาว บัญชาเมฆ ถือว่าน้ำมะพร้าวเป็นอาวุธลับ เพื่อฟื้นตัวหลังการต่อสู้สู้ต่อไป คุณเคยรู้สึกเกิดใหม่ หลังจากดื่มน้ำมะพร้าวคั้นสดบ้างไหม มาแบ่งปันประสบการณ์ของคุณเพื่อหาข้อมูลเพิ่มเติม
แต่เดี๋ยวก่อน นี่คือความลับที่หลายคนมองข้ามไป ไม่ใช่ทุกคนที่ควรดื่มน้ำมะพร้าว และการรู้จักกลุ่มสารเหล่านี้จะช่วยให้คุณหลีกเลี่ยงกับดักที่ซ่อนอยู่ ซึ่งทำให้เครื่องดื่มที่มีประโยชน์กลายเป็นความเสี่ยงที่ไม่จำเป็น แล้วใครบ้างที่ควรระวังหรือหลีกเลี่ยงโดยสิ้นเชิง อันดับแรกคือผู้ที่มีภาวะไตวายหรือโรคไตเรื้อรัง น้ำมะพร้าวอุดมไปด้วยโพแทสเซียม ซึ่งอาจทำให้ไตทำงานหนักเกินไป นำไปสู่อาการอ่อนเพลียมากขึ้น หรือภาวะแทรกซ้อนร้ายแรง ตามข้อมูลอัปเดตปี 2025 จาก Verywell Health และ Ohio State Health
ทำไมน่ะเหรอ เพราะไตที่อ่อนแอไม่สามารถกรองโพแทสเซียมได้อย่างมีประสิทธิภาพ และในวิถีชีวิตแบบไทยที่มักทานอาหารรสเค็มอย่างน้ำปลา การสะสมของโพแทสเซียมอาจทำให้อาการแย่ลง ทำให้คุณรู้สึกเหนื่อยล้าแทนที่จะสดชื่น ถัดมาคือผู้ป่วยโรคเบาหวาน น้ำตาลธรรมชาติในน้ำมะพร้าว สามารถทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดพุ่งสูงขึ้นอย่างฉับพลัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งหากบริโภคในปริมาณมาก ดังที่ India TV News ได้เตือนไว้ในเดือนกุมภาพันธ์ 2568 ยกตัวอย่างเช่น ผู้ป่วยโรคเบาหวานชนิดที่ 2 ของไทยที่รับประทานอาหารรสจัด อาจพบว่าระดับน้ำตาลในเลือดพุ่งสูงขึ้น หากดื่มทันที กลุ่มที่ 3 คือผู้ที่มีความดันโลหิตต่ำ เนื่องจากน้ำมะพร้าวมีคุณสมบัติลดความดันโลหิตเล็กน้อย ซึ่งอาจทำให้เกิดอาการวิงเวียนศีรษะหรือเป็นลมได้
ตามข้อมูลของ ICICI Lombard ในเดือนพฤษภาคม 2568 สตรีมีครรภ์ในช่วงไตรมาสแรกควรหลีกเลี่ยงน้ำมะพร้าวเช่นกัน เนื่องจากคุณสมบัติเป็นยาระบายอ่อนๆ และช่วยบรรเทาอาการปวดเกร็งอาจเพิ่มความเสี่ยงต่อการคลอดก่อนกำหนด ตามคำแนะนำของสูติแพทย์ไทย นอกจากนี้ผู้ที่มีความผิดปกติของระบบย่อยอาหาร เช่น โรคลำไส้แปรปรวน IBS หรือท้องเสียที่เกิดจากการรับประทานอาหารแปลกปลอม เช่น ในงานเทศกาลริมถนนในกรุงเทพ อาจพบว่าน้ำมะพร้าวรบกวนสภาพร่างกาย เนื่องจากคุณสมบัติเป็นยาระบายตามธรรมชาติสุดท้ายนี้ ผู้ที่รับประทานยาบางชนิด เช่น ยากลุ่มยับยั้งเอนไซม์แปลงแองจิโอเทนซิน ควรปรึกษาแพทย์ เนื่องจากระดับโพแทสเซียมที่สูงอาจส่งผลเสียต่อร่างกายได้ ควรสังเกตและดูแลตนเองอย่างไร
ขั้นตอนที่ 1 ตรวจสุขภาพร่างกาย โดยการตรวจเลือดเป็นประจำที่โรงพยาบาลใกล้บ้าน เช่น ศิริราช กรุงเทพ สังเกตระดับโพแทสเซียมและน้ำตาลในเลือด ขั้นตอนที่ 2 หากคุณอยู่ในกลุ่มข้างต้น ให้ดื่มน้ำกรองผสมมะนาว หรือชาสมุนไพรไทย เช่น ใบบัวบกแทน เพื่อให้ร่างกายยังคงชุ่มชื้นและปลอดภัย ขั้นตอนที่ 3 เริ่มต้นด้วยปริมาณเล็กน้อย 1/4 ของผลไม้ และสังเกตอาการของคุณเป็นเวลา 24 ชั่วโมงจุดตรวจสอบ หากคุณรู้สึกเหนื่อย ท้องอืด หรือความดันโลหิตเปลี่ยนแปลง ให้หยุดทันทีและปรึกษาแพทย์ คุณรู้หรือไม่ว่าคุณอยู่ในกลุ่มใด ตรวจสอบและแชร์เพื่อเตือนเพื่อนๆของคุณ
แล้วจะใช้น้ำมะพร้าวให้เกิดประโยชน์สูงสุดอย่างปลอดภัย และมีประสิทธิภาพมากที่สุดได้อย่างไร เพื่อให้เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวันของคุณ เริ่มต้นด้วยพื้นฐานเลือกมะพร้าวอ่อนสดจากแหล่งที่เชื่อถือได้ เช่น ตลาดท้องถิ่นหรือฟาร์มออร์แกนิกในเชียงใหม่ ตรวจสอบว่าเปลือกเป็นสีเขียวเรียบไม่มีรอยแตกร้าวหรือไม่ เขย่าเบาๆ เพื่อฟังเสียงของน้ำข้างใน หากเสียงสม่ำเสมอและไม่มีกลิ่นแปลกๆ แสดงว่าสดชื่น
ขั้นตอนที่ 1 แกะมะพร้าวด้วยมีดพิเศษ หรืออุปกรณ์ที่ปลอดภัย กรองน้ำผ่านตาข่ายที่สะอาดเพื่อกำจัดสิ่งสกปรก ขั้นตอนที่ 2 ดื่มโดยตรงในตอนเช้าเพื่อเริ่มต้นวันใหม่ หรือผสมกับน้ำมะนาวไทยเล็กน้อย เพื่อเพิ่มวิตามินซีและรสชาติ ปริมาณที่เหมาะสมสำหรับคนที่มีสุขภาพแข็งแรงคือมะพร้าว 1-2 ลูกต่อสัปดาห์ เพิ่มเป็น 3 ต่อ 4 ลูกหากเหนื่อยหลังจากทำกิจกรรมกลางแจ้ง แต่ควรเริ่มต้นด้วยมะพร้าวครึ่งลูกเสมอ เพื่อตรวจสอบปฏิกิริยาของร่างกาย จุดตรวจสอบ หลังจาก 1 สัปดาห์ให้สังเกตว่ามีพลังงานเพิ่มขึ้น ผิวเรียบเนียนขึ้น หรือระบบย่อยอาหารดีขึ้นหรือไม่ หากรู้สึกท้องอืด ให้ลดปริมาณลงทันที
ขั้นตอนที่ 3 ผสมผสานเข้ากับอาหารของคุณตัวอย่างเช่น ผสมน้ำมะพร้าวกับมะม่วงสุกหรือใบเตยเพื่อทำสมูทตี้ ซึ่งจะช่วยให้ดูดซึมสารอาหารได้ดีขึ้น เมื่อเสิร์ฟพร้อมกับอาหารจานหลักอย่างส้มตำ หลีกเลี่ยงการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในช่วงดึกเพื่อป้องกันภาวะปัสสาวะบ่อย และอย่าดื่มขณะท้องเย็น เพราะคุณสมบัติในการทำให้เย็นอาจทำให้รู้สึกไม่สบายตัวได้ ข้อควรระวังเพื่อหลีกเลี่ยงความเสี่ยง หากคุณเป็นโรคเบาหวาน ควรตรวจระดับน้ำตาลในเลือดก่อน เนื่องจากน้ำตาลธรรมชาติสามารถเพิ่มระดับน้ำตาลในเลือดได้ ผู้ที่มีภาวะไตวายควรลดระดับโพแทสเซียมที่สูงเพื่อหลีกเลี่ยงการรับน้ำหนักเกินตามคำแนะนำของสมาคมโรคไตแห่งประเทศไทย สตรีมีครรภ์ควรหลีกเลี่ยงในช่วงไตรมาสแรกเพื่อลดความเสี่ยงของการเกิดตะคริว และหากคุณมีอาการท้องเสียจากการรับประทานสิ่งใหม่ๆ ให้หยุดรับประทาน เพราะยาระบายอาจทำให้อาการแย่ลงได้
ขั้นตอนที่ 4 การติดตามผลระยะยาวด้วยสมุดบันทึกสุขภาพง่ายๆ ควบคู่ไปกับการใช้ชีวิตอย่างสมดุล เช่น การรับประทานผักโขมจำนวนมาก และการออกกำลังกายจุดตรวจสอบสุดท้าย หากคุณรู้สึกกระปรี้กระเปร่าขึ้น และมีผิวพรรณที่ดีขึ้นหลังจาก 2 สัปดาห์ ถือว่าคุณประสบความสำเร็จแล้ว คุณเคยลองผสมน้ำมะพร้าวกับสมุนไพรท้องถิ่น เพื่อสร้างสรรค์สูตรของคุณเองไหม ลองทำดูและแบ่งปันความรู้สึกของคุณ เพื่อช่วยให้ชุมชนมีสุขภาพที่ดีขึ้น
สรุปสั้นๆ น้ำมะพร้าวไม่เพียงแต่เป็นเครื่องดื่มที่คุ้นเคยในวัฒนธรรมไทยเท่านั้น แต่ยังเป็นกุญแจสำคัญสู่การมีสุขภาพที่ดีอย่างยั่งยืน ตั้งแต่การเติมเกลือแร่ในวันที่อากาศร้อนชื้น ช่วยย่อยอาหารหลังอาหารรสจัด ไปจนถึงเคล็ดลับในการคงความอ่อนเยาว์ของผิวในสภาพอากาศร้อนชื้น เราค้นพบว่าน้ำมะพร้าวอุดมไปด้วยสารอาหารธรรมชาติ เช่น โพแทสเซียมและไซโตไคนิน ซึ่งช่วยให้ร่างกายต่อสู้กับความเหนื่อยล้าและความแก่ชรา แต่เรายังต้องใส่ใจหลีกเลี่ยงความเสี่ยงสำหรับคนบางกลุ่ม เช่น ผู้ป่วยโรคเบาหวานหรือหญิงตั้งครรภ์ระยะแรก การเลือกมะพร้าวสดอย่างถูกวิธี ดื่มในปริมาณที่เหมาะสม และนำมาเป็นส่วนหนึ่งของอาหารประจำวัน จะทำให้น้ำมะพร้าวกลายเป็นอาวุธลับ สู่วิถีชีวิตที่มีสุขภาพดี มีประโยชน์และกระปรี้กระเปร่า
จำไว้ว่า ธรรมชาติประเทศไทยมอบของขวัญอันวิเศษให้กับเราอย่างเป็นธรรมชาติ เพื่อให้เรามีสุขภาพดีขึ้นในทุกๆวัน นี่คือเคล็ดลับสุดพิเศษที่สืบทอดกันมาจากรุ่นปู่ย่าตายาย ซึ่งปัจจุบันได้รับการพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์แล้ว คุณพร้อมที่จะท้าทายตัวเองด้วยการดื่มน้ำมะพร้าวในรูปแบบใหม่แล้ววันนี้หรือไม่ หากวิดีโอนี้มีประโยชน์ กดไลค์วิดีโอนี้ แชร์ให้เพื่อนๆ แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับประสบการณ์ของคุณ และกดติดตามช่องเพื่อรับเคล็ดลับสุขภาพเพิ่มเติมจากดินแดนแห่งวัดทอง ขอบคุณที่รับชมมาจนถึงตอนนี้ พบกันใหม่ในวิดีโอหน้า